สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่อง YouTube ยายหน่อยอีสานบ้านสวนนะคะ พาลงทงลงนาละค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกเทื่อนึงกับช่วงใกล้จะเก็บเกี่ยวนะคะ ข้าวนาปีนะคะ ข้าวกขข้าวนาปี 2566 นะคะทุกคน บ่ได้ลงคลิปโดนเติบนะคะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ยายหน่อยก็จะมา อัปเดตบรรยากาศในช่วง ใกล้จะ ได้เกี่ยวข้าวนะคะเนาะ น่าจะอีกจัก 2 อาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็น่าจะฮู้นะคะว่า สิได้เก็บเกี่ยวมื้อใดนะคะ นี่บรรยากาศมื้อนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2566 นะคะ วันจันทร์เนาะ วันทำงานของ ท่านนะคะ หลายๆคนหลายๆท่านเลยนะคะ บางคนก็อาจจะ บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ก็แล้วแต่ งานของแต่ละ ท่านนะคะ ก็คือมื้อนี้ยายหน่อยก็บ่ได้เฮ็ดงานนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นวันหยุด พักผ่อน 1 วัน นะคะ เข้ารอบ เข้ารอบก็คือวันหยุดพักผ่อนนะคะ ไม่ได้กรีดยางเนาะ ปกติเราก็จะกรีดยางเป็นอาชีพหลักนะคะ เพื่อนๆ นี่ วันนี้ก็ลงมาปล่อยน้ำนานะคะ ปล่อยน้ำออกจากคันนาแล้วเนาะ ข้าวก็เริ่มเม็ด เนี่ยค่ะ ก็จะมีเม็ดเริ่มตึงแน่แล้วนะคะ บางรวงที่ออกมาช้าหน่อยก็ ยังไม่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ยังไม่ได้ใส่น้ำนมเนาะ แต่ว่านานี่มันจะเป็นนาน้ำคำนะคะ ถึงแม้ว่าเราปล่อยน้ำออกได้เป็นครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งนี่มันก็ยัง ชุ่มชื้นอยู่นะคะ ก็เลยต้องมาปล่อยออก เร็วๆเนาะ บัดเทื่อเราได้เกี่ยวมือนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกี่ยวมือ ถ้าเกี่ยวเองนะคะ มันก็จะ แฉะนะคะ มันก็จะบ่เป็นตาย่างอะนะคะเพื่อนๆ ก็เลยต้องมา ปล่อยน้ำออกนะคะ นี่ เริ่มปลาก็เริ่มลงนะคะ ถ้าเราปล่อยน้ำออกสิเนาะ เสียงปลา เสียงปลานะคะ ดิ้นอยู่ในนาเขาเนาะ เจ้าแจ๊ะ เจ้าแจ๊ะ จะเป็นปลาธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เอามาปล่อยนะคะทุกคน จะเป็นพวกปลาช่อนนะคะ ปลาช่อน ปลาหลังหนามล่ะค่ะ แถวนี้จะเป็น ปลาที่ขึ้นมาจากคลองน้ำนะคะเพื่อนๆ ปลาดุกก็จะบ่ค่อยมีปานใดนะคะ จะมีก็ปลาช่อน ปลาหมอนานี่แหละนะคะ ปลาหลังหนาม นะคะ ที่เห็นอยู่เนาะ ส่วนปลาหมู่อื่นก็จะบ่ค่อยมีนะคะ แล้วก็จะมีพวกปูนาแล้วก็หอยนี่แหละนะคะ พอเห็นอยู่นะคะ พอได้เห็นอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ มีตั้งแต่ฮวงข้าวนะคะเพื่อนๆ เต็มท่งเต็มนาเลย ข้าว กข นะคะ อันนี้ยายหน่อยหว่านเองเลยนะคะ ช่วงเฮาหว่านตอนนั้น มาซ่อมแซมนาข้าวนะคะ มาสามข้าวเนาะ ภาษาอีสานเพิ่นก็ว่าสามข้าว สามยากยากนะคะ น้ำมันบ่มีเลยแหมค่ะเพื่อนๆ ช่วงนั้น จนได้ใส่ไม้นะคะ ไม้น้อยๆ ซี้ไปก่อนเนาะ ซี้ลงในดินนะคะ บัดนี้ก็เอาต้นกล้าที่เฮาถอนมานะ เอามาปักลงเทื่อละต้น เทื่อละต้นเนาะ ตอนนั้นก็เฮ็ดยากเติบอยู่นะคะ หญ้าก็หลายๆ บาดนี้ ต้นกกกาวน้ำอะนะคะ ต้องได้มาถอนขึ้นเนาะ เฮ็ดยาก บ่คิดว่าจะได้ข้าวหลายปานนี้เนาะ ก็เจ้าแม่ธรณีนะคะเนาะ เพิ่นก็ซอยรักสมรักษานะคะ ยายหน่อยว่าเพิ่นก็คือจะบ่ให้ชาวไร่ชาวนาอดข้าวอดน้ำนะคะเนาะ ช่วงนี้ก็ออกพรรษานะคะ ฝนก็ยังมีอยู่ประปรายนะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะมีฝนที่ไปเฮ็ดให้ข้าวน้ำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ล้มเนาะ ล้มทับอยู่ น้ำก็แช่อยู่ เป็นบางหม่องนะคะเนาะ ก็ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนเด้อนะคะ ข้าวกำลังสิใส่น้ำนมประมาณนี้เนาะ ฝนก็มาช่วงนี้นะคะ มาแล้วก็มีลมหนาวมานำพร้อมเด้ เพราะว่ามันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็ไคแน่อยู่ แต่ว่าแปลงนี้นะคะ ที่ยายหน่อยหว่านนี่เนาะ หม่องอยู่นี่นะคะ ก็เป็นนาพ่อบ้านนั่นล่ะนะคะ ยายหน่อยหว่าน ก็ไคอยู่ที่ว่าข้าวมันบ่ล้มนะคะเพื่อนๆ ข้าวบ่ล้มเนาะ โชคดีอยู่นะคะ โชคดีอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชาวไร่ชาวนานำกันเด้อ แล้วก็ทุกๆ อาชีพนำนะคะ ดูแลสุขภาพนำเด้อนะคะ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนำพร้อมนะคะเนาะ นี่ล่ะเป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนา อีสานบ้านสวน อีสานบ้านเฮานี่แหละ นำมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงนาข้าวของคนอื่นนำนะคะ ที่มันติดๆ กันเนาะ แนมเบิ่งก็คือจั่งมันหลาย แต่ว่าของยายหน่อยเองนี่ก็คือมันจะมีหกแปลงนะคะ หกงานยาวๆ ขึ้นมานะคะ นี่ล่ะ เป็นบรรยากาศช่วงก่อนเที่ยงนะคะ ก็มาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆ การติดตามรับชมนะคะ ทุกๆ กำลังใจด้วยนะคะ